ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ พอดีว่าวันนี้สดาเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพแล้วก็สั่งขนมร้านหนึ่งเอาไว้ เดี๋ยวจะลองมาชิมและก็แนะนำไปเลยเนาะ พอดีว่าสดาเจอร้านเนี้ยใน ไอ จี ค่ะ มันน่าทานมากๆเลย ก็เลยลองสั่งมาทานร้านนี้ไม่มีหน้าร้านนะคะ ก็คือว่าเราสั่งขนมแล้วก็ นัดรับเห็นเขาว่า เอ่อเจอที่ บี ที เอส และคือ บี ที เอส ทุกที่ แล้วก็เขาจะมี Messenger คอยส่งให้ยังไงก็ลอง โทรไปหรือว่าสอบถามได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่เริ่มต้นด้วยอันนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นคุกกี้คอนเฟลกนะคะ คุกกี้คอนเฟลกเนี่ยเป็นเขาบอกว่าขายสินค้าขายดีอันดับหนึ่งเลย อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ เป็นไซส์ S คือโซดาวันนี้สั่งมาสี่อย่างก็คือว่าอยากจะลองแบบว่าทุกๆอย่างหลายๆอย่าง เพียงแต่ว่าเราก็จะถามเขาว่าอันไหนที่มีแบบสั่งเป็นชิ้นบ้างไม่ต้องสั่งเป็นปอนด์เลยแบบเนี้ย เพราะบางทีเราจะต้องชิมไงว่ามันอร่อยไหม คุกกี้คอนเฟลกข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลองมาชิมเลยว่าอร่อยไหม นี่ เป็นแบบนี้นะคะ ร้านนี้แบบขนมเขาน่าทานมากๆเลย มีเค้กหลากหลายสิ่งอย่างมาก โซดาก็จะเลือกมาแต่แต่อันที่เขาแบบว่าแนะนำแล้วก็เป็นเป็นขนมที่ขายดี โอ้ยชีวิตแกะยากอีกแล้วอะ เอาใหม่แล้วกันเนาะ แกะยากอะแกะแล้วแบบมีปัญหาตลอดนี่ได้แล้ว คุกกี้คอนเฟลก นี่เป็นอย่างนี้ค่ะ น่ากินไหม เดี๋ยวเรามาชิมเลย อืม เป็นคุกกี้ที่เนื้อคุกกี้อ่ะจะนิ่มๆ ไม่ใช่คุกกี้ที่แบบเนื้อแข็ง เดี๋ยว ฮะ ไม่เนื้อแข็งไม่เนื้อกรอบ โอเคนะอร่อยอ่ะ มี อะไรนะ ลูกเกดด้วย อืม แล้วแล้วคอนเฟลกเขาก็กรอบอะค่ะ อืม อร่อยดีอ่ะ กินเพลินๆอ่ะ รสดีนะ มันไม่หวานมาก แล้วมันก็หอม หวาน กัดไปกรอบๆ แล้วก็เจอลูกเกดแล้วก็ อร่อยดีค่ะใช้ได้เลยอ่ะ กินเพลินๆไม่เบื่อเลยอย่างนี้นะ โอเคใช้ได้ อันนี้กล่องไซส์เล็กค่ะ ร้านนี้ที่ร้าน อะไรอ่ะ จำไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดร้าน SweetAround โอเค ต่อมา เราจะเลือกอันแต่อันที่มันแบบว่าเป็น top top ของเขา นี่ต่อมา เป็นเค้กมะพร้าวค่ะ มองเห็นไหม เค้กมะพร้าว สดาถามว่ามีเป็นชิ้นไหมก็มีก็โอเคโชคดีมากเลย เพราะว่าถ้าบางทีเรายังไม่เคยชิมเราไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยใช่ไหมสดาก็ไม่อยากจะสั่งแบบว่าเยอะๆ ก็ต้องสั่งมาลองก่อนว่ามันเป็นยังไง เค้กมะพร้าวมาชิมกันว่า อร่อยไหม เขาแนะนำเหมือนกันเค้กมะพร้าว คือเป็นอันที่ขายดีค่ะ แล้วก็แล้วก็แกะดีๆหัวยุ่งเนาะดู โดนฝนมาวันนี้ นี่เค้กมะพร้าว อุ้ยหอมมะพร้าวมากๆ เดี๋ยวเอาพลาสติกออกก่อนนะ หอมมะพร้าวสุดๆ จะทำเละอันเนี้ยสดา แกะยังไงอะ ขอบมันไม่เห็นเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวคลิปนานอะเอายังไม่แกะแล้วกัน มองเห็นไหมอยากให้เห็นชัดๆ แตะก่อน นี่เห็นไหมมันจะมีเนื้อแบบว่าเป็นแบบ เหมือนแบบมะพร้าวอ่อนๆอะเดี๋ยวจะลองมาชิมกันเลย ช้อนก็ไม่มี มีแต่ช้อนใหญ่ อือหือ อือหือ นี่ อือหือ อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยมากๆเลย ขอเอาอันนี้ออกได้ไหมอ่ะ จะเละไหมอ่ะ ยุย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  ยายอย่าเละสิ นี่ออกมาได้แล้ว หุยแบบหอมมะพร้าวมากๆ กลิ่นแบบ คือแล้วนุ่มด้วยอ่ะ หวานหวานไม่หวานมาก หอมแล้วก็แบบ อือหือ อร่อยมาก คือมะพร้าวก็แบบ อ่อนเนื้อเนื้อ โอ้ยเลิศเลิศ อือหือ แป๊บเดียว จะหมดชิ้นแล้วว่า สุดยอดอ่ะ อือหือ ว้ายห้าทีแล้วลืมตัว อืมโอเค เค้กมะพร้าวจบไปค่ะ อร่อยมากๆเลย confirm ว่าเลิศจริงๆ ต่อมา สดาก็สั่ง เค้กกล้วยหอมมาด้วยค่ะ ถามเขาว่ามีเป็นชิ้นไหมเพราะเราอยากลอง ดีนะมี ก็สั่งมาจำไม่ได้ว่าชิ้นเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ไม่แพงมากค่ะ สดาโอนเงินไปให้เขาก่อน เพราะว่าจะยังไม่รู้เวลาที่แน่นอนอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเกิดเขาก็คงกลัวว่าแบบเดี๋ยวจะแบบ เดี๋ยวไม่มาเอาแล้วเสียของ แต่สดาก็เลยแบบว่าขอโอนก่อนละกันนี่ อันนี้เค้ก เค้กกล้วยหอม นี่ อืมลืมบอกไปทุกคนจะงงว่าโซดาไม่ชอบกินกล้วย หอม โซดาไม่ชอบกินกล้วยหอมแต่โซดาจะกินเค้กกล้วยหอมค่ะแปลกเนาะ จริงๆอ่ะโซดาไม่ชอบกินกล้วยหอมแต่โซดาชอบกินกล้วยน้ำว้าและชอบมากด้วยกินวันหนึ่งเป็นหวีๆครึ่งหวีเลยแต่ไม่ชอบกินกล้วยหอมแต่เค้กกล้วยหอมกินฮะแปลก กล้วยหอมทอดก็กินบ้าง อืมใช้ได้ค่ะ อร่อยดีนะเนื้อเค้กแบบค่อนข้างนุ่มแล้วขนมไม่หวานมากเลิศๆอยู่ โอเคจะหมดแล้ว โอเค จบไปกับเค้กกล้วยหอมโอเคอร่อยดีค่ะใช้ได้เลย ต่อมาอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายแล้วนะ นี่เป็นบราวนี่ค่ะสั่งมาหนึ่งชิ้นเหมือนเดิมเพราะว่าเราจะชิม เขาขายเป็นปอนด์ขายเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถสั่งได้ แต่คอนเฟกต์อะเขาขายเป็นกล่อง นี่บราวนี่ตัวนี้ก็เป็นตัวเด็ด ที่เราสั่งมาคือขายดีหมดนี่เป็นบราวนี่เป็นแบบว่าช็อกโกแลตอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อืมบราวนี่เนื้อจะแบบ ข้างในจะนุ่มและแน่น หนึบ หอม ตัวเหมือนช็อกโกแลตมาก เป็นเป็น เขาเรียกอะไร เป็น ช็อกโกแลตค่อนข้างเข้มข้นนิดนึง อร่อยดีนะ ใช้ได้เลยอ่ะ อืมหนึบดีอ่ะมันแบบ แล้วกลับไปแล้วแบบหนึบอ่ะ อร่อยดีอ่ะใช้ได้ โอเค วันนี้มารีวิว ให้ดูแค่นี้ก่อน ทุกอย่างอร่อยหมดเลยค่ะแต่โซดาชอบ คุกกี้มะพร้าวเอ้ยไม่ใช่คุกกี้มะพร้าวเค้กมะพร้าวแล้วก็คุกกี้คอนเฟกโอเคอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูว่าร้านไหน ไป นี่นะร้านนี้ค่ะจริงด้วย SweetAround ร้านนี้เลยขนมเขาเยอะมากๆเลยยังไงก็ ลองไปสั่งหรือว่าลองไปทานดูนะเขามีอีกหลายอย่างเลยที่สดายังไม่ได้รีวิว วันนี้สดารีวิวแค่นี้ก่อนปาไปแปดนาทีแล้วโอเคเจอเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ